ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวยกโช๊คกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยกโช๊คนะครับ กรณีที่เราจะใส่ตัวยกโช๊คเนี่ย ข้อสำคัญก็คือว่าโช๊คตัวนี้ไอตัวยกโช๊คตัวนี้มันต้องสามารถเคลื่อนตัวได้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราขันน็อตเข้าไปแน่นนะครับ ตัวนี้มันจะขยับไม่ได้ อันนั้นจะทำให้โช๊คเราเสียได้นะครับ วิธีการของผมนี้ก็คือผมจะใช้น็อตสองตัวนะครับ โดยการย้ำเข้าไปนะครับ ใช้น็อตสองตัวย้ำนะครับ ตัวแรกนี่จะตั้งไว้พอประมาณนะครับ อย่าให้มันแน่นเกินนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราขันแน่นๆเนี่ย ตัวนี้มันจะ มันจะขยับไม่ได้นะครับ พอมันขยับไม่ได้แล้ว มันจะทำให้โชคเราเสียนะครับ โชคเรามันจะขยับไม่ได้นะครับ เวลาที่ใช้งานจริงๆอ่ะโชคตัวนี้มันต้องห้อยตัวได้นะครับ แล้วตัวนี้มันก็ต้องห้อยตัวได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแน่นแบบนี้เดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ แกนโชคเราจะรั่วนะครับน้ำมันจะรั่วแกนโชคแกนโชคเราจะเสียหายนะครับ เนี่ยเราก็จะคลายไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้มันห้อยตัวได้แบบนี้เลย นะครับ นะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ แค่ให้มันห้อยตัวได้นะครับ สามารถโยกได้นะครับ แบบนี้เองนะครับ ถ้าเกิดว่า เรา เราขันไม่แน่นนะครับน็อตตัวนี้มันจะหลุดนะครับ แต่ว่าเราก็จะใช้ตัวนี้ย้ำอีกทีนึงนะครับ ใช้ตัวนี้ในการล็อกไว้นะครับ ล็อก ถ้าเราไม่ล็อกเนี่ยมันจะหลุดได้นะครับ วิธีการง่าย ๆนะครับ ก็ล็อกไว้แบบนี้เองนะครับ นะครับ แค่ให้มันห้อยตัวได้ให้มันโยกได้ก็พอนะครับ แค่ให้มันโยกโยกตัวได้นะครับ อย่าให้มันแน่นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแน่นเนี่ยโชคตัวนี้เดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งโชคแกนโชคมันจะเสียนะครับ ก็หลักๆแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับ น็อตตัวนี้เราสามารถขันแน่นได้เลยนะครับ ตัวบนนะครับ ตัวบนเนี่ยมันมี มันมีบูทหูโชคอยู่แล้วนะครับ มันมีบูทหูโชคอยู่แล้ว ตัวนี้เราขันแน่นได้เลย แต่ว่าใส่จระบีนิดนึงนะครับ โอเค น็อตเอ่อตัวนี้มันแถมมันแถมให้มาพร้อมกับตัวนี้นะครับ ชุดนี้ก็ผมซื้ออยู่ประมาณราคาประมาณอยู่ที่ อ่า แปดสิบห้าเก้า แปดสิบห้าบาทนะครับ ไม่เกินร้อยนะครับ ของบาง ถ้าบางอันที่เขาไม่ได้แถมน็อตมาให้ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเขาแถมน็อตมาให้ด้วยนะครับมันก็จะ มีมีน็อตที่แถมมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นน็อตตัวนี้สามารถขันแน่นได้เลยนะครับ เพราะว่าน็อตตัวนี้มันมีบูทหูโชคอยู่แล้วนะครับก็ขันแน่นได้เลย เห็นไหมครับมันสามารถโยกได้นะครับตัวนี้โยกได้เลยนะครับถ้าโยกได้แบบนี้แกนโชคเราจะไม่เสียนะครับถ้าโยกไม่ได้เนี่ยแกนโชคเราเสียได้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตั้งโซ่ใหม่นะครับเพราะว่าระยะมันเปลี่ยนนะครับ โซ่มันจะหย่อนนะครับ สวิงอาร์มตัวนี้มันจะตกลงมานะครับตอนแรกมันจะอยู่ลักษณะตรงตรงๆนะครับพอเวลาใส่ตัวนี้แล้วสวิงอาร์มมันตกลงมาเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งโซ่ใหม่ นี่เลยนะครับสุดยอดเลย ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้โซ่มันหย่อนอยู่เดี๋ยวเราก็จะตั้งโซ่ใหม่นะครับเพราะว่าอพอใส่ตัวยกโชคแล้วนะครับโซ่หย่อนเลยนะครับ ระยะของสวิงอาร์มมันจะเปลี่ยนไปนะครับโซ่มันหย่อนเดี๋ยวเราตั้งโซ่ใหม่ก็ใช้ได้เลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ